นโยบายข้อที่หนึ่งพี่น้องครับ พี่น้องไล่คนเห็นปลายแล้วมักจะงง ว่าไอ้ไร อบจเล็กในอบจใหญ่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเดือดร้อนยากพึ่งพาอบจนี่ครับ พี่น้องต้องเมารถไปที่อำเภอเมืองเป็นความยุ่งยากลำบากแก่กับพี่น้อง แต่ผมจะยกอบจมาอยู่ในตัวอำเภอของพี่น้องครับ แล้วจะมาบริการพี่น้องประชาชนแบบอัจฉริยะ ในอบจอัจฉริยะมีอะไรบ้างพี่น้อง หนึ่งครับ มีรถพยาบาล ไว้ดูแลพี่น้องประชาชนทางอำเภอ เหตุเพราะว่าบางตำบลครับ มีรถพยาบาลอยู่แล้ว แต่บางตำบลล่ะครับ แบกรับภาระเรื่องน้ำมันไม่ไหว แบกรับภาระเรื่องการซ่อมบำรุง รถไม่ไหว ครั้นรถอบตที่มีอยู่แล้วอีไปช่วยรถพี่น้องประชาชนข้ามอบตมันก็มีความยุ่งยากในข้อของกฎหมาย เพราะฉะนั้นในอบจอัจฉริยะผมนี่ครับ สมมติว่าที่นี่มีสี่ตำบล เรามีรถสักสามคันก็สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ทางอำเภอแหละครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกิดแก่เจ็บตายนี่ครับ ไม่ต้องไปจ้างรถข้างนอกแล้ว ใช้รถพยาบาล ของอบจอัจฉริยะของผมนี่ครับ เรื่องที่สองครับเรามีเครื่องจักรกล เครื่องจักรกลมีอะไรมั่งพี่น้องครับ หนึ่งรถแบ็คโฮ รถขุดนะครับ สองรถเกรด สามรถบด ย่างน้อยที่สุด เครื่องจักรกลสามตัวนี้ครับต้องอยู่ทุกอำเภอ พี่น้องคลองหอยโข่ง มีถนนเป็นลุ่มเป็นบ่อครับ ก็สามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องฉับพลัน พี่น้องเกิดไฟน้ำท่วมก็สามารถขุดหลอกระบายน้ำได้อย่างฉับพลัน ไม่ต้องยกเครื่องจักรไปเครื่องจักรมา แล้วผมจะมีเครื่องจักรเสริมเป็นจุดเฉพาะเศษจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งแล้ว วายมาช่วยแก้ปัญหาสมมติว่าเครื่องจักรจุดที่อยู่แล้วทำไม่ทัน นอกจากนี้พี่น้องครับ อบจอัจฉริยะ เราจะเป็นที่รองรับ คนว่างงานในตำบลของพี่น้องในอำเภอของพี่น้อง คนด้อยโอกาส ลูกหลานของพี่น้อง ผมถือว่าส่วนใหญ่ยังยากจนครับ เหมือนกับที่บ้านผมนะครับ บางคนเรียนไม่จบป หก บางคนไปจบมหนึ่งลาออกเนี่ย บางคนจบแค่มสามครับ เราปล่อยให้บุคคลเหล่านี้เปล่งกวางไม่ได้ เพราะฉะนั้นอบจอบจอัจฉริยะนี่ครับ ต้องมีข้อมูลบุคคลเหล่านี้ครับ แล้วอบจสงขลา เราจะอบรมวิชาชีพเฉพาะ ให้กับคนเหล่านี้ครับ เพราะเรามีศูนย์วิชาชีพตอนนี้กระจายอยู่ทั่วต่างจังหวัดครับ ที่หน้าตะวีก็มี ที่ศูนย์ประธานราชกรเดียดใหญ่ก็มีครับ ที่อำเภอรัตภูมิก็มี ที่อำเภอสทิงพลาก็มี ถ้าเอาคนว่างงานเหล่านี้ครับ มาฝึก ให้มีวิชาชีพเฉพาะ เช่นว่าถ้าโรงงานต้องการจังเชื่อมเราก็สามารถเอาบุคคลเหล่านี้ครับ มาได้รับการฝึกฝนฝึกวิชาชีพ เหตุที่ผมทำมานี่พี่น้องครับ ผมได้มีโอกาสไปพบ กับเจ้าของโรงงาน ไล่ไล่โรงงาน ปรากฏว่าบางโรงงานเขาเดินเครื่องแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเขาไม่มีคนงานที่มีความยะความชำนาญเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนายกอบจต้องเป็นศูนย์กลางให้ได้ครับเชื่อมระหว่างเจ้าของโรงงานกับคนที่ตกงาน แล้วเรามาอบรมเพื่อให้เข้ากับงานนั้นได้ปัญหาว่าคำว่างานของพี่น้องกันลดหน่อยลงอย่างแน่นอน หรือพี่น้องอยากได้ถนนอยากส่งโครงการพี่น้องก็ไม่ต้องไปที่อบจใหญ่เลยครับ พี่น้องมาพบกับผมที่อบจย่อยหรือพบเจ้าหน้าที่ของอบจที่อบจย่อยประจำอำเภอนะครับ ข้อที่สองพี่น้องครับ นโยบายสามบวกหนึ่งรวมพลัง พัฒนาจังหวัด สามคืออะไรพี่น้องครับ หนึ่งอบจ สองเทศบาล สามอบต เราต้องร่วมพลังสามส่วนของท้องถิ่นอยู่ด้วยกันครับ ที่ผ่านมานายกอบจก็ทำไปทาง นายกอบต เขาก็มีงบประมาณหน่วยครับ เขาก็ทำก็แกก็แกมาทำเขา นายกเทศบาลก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องมาร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียวครับ ทีนี้ นายกอบตสองคน นายกดูวันนี้ก็มาด้วยครับ ดูลงข้าวจันทร์ ก็มาเชียร์ที่ข้างเวทีแล้วเดี๋ยวคุยกับผม ส่วนหมากนิดกับผมหนังมดครับ นายกดูลงข้าวจันทร์เป็นก้องคลองล่า คลองหอยโข่งพี่แกล้วกลางาน คนที่สามครับเป็นนายกถุงล้านครับพี่น้องผม ตัดสนัยแก้วสมบูรณ์กมา คนที่สี่ครับ พี่บ่าวที่ผมให้ความเคารพมาก พี่ต้มนึกบุตรคง วันนี้ก็มาอยู่ที่ข้างเวทีตั้งมัด ต่อไปเราตั้งห้าคนครับ นายกชาย ทหารครับ แล้วก็อีกที่นายกต้องมานั่งวงเดียวกัน แล้วถ้าผมเอาหอประมาณมาลงคลองไอ้โค้งสักห้าสิบล้านยกตัวอย่าง ถ้าว่าคนที่มาบริหารงบประมาณนี้คือใครครับก็เราตั้งห้าคนนี้ครับช่วยกัน นั่นคือซ้ำเลยครับ อีกหนึ่งคืออะไรพี่น้องครับ อีกหนึ่งคือราชการส่วนภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นชลประทาน ทางหลวงชนบท ถ้าว่าพวกเขาเหล่านั้นกับทำงานเพื่อใครก็เพื่อพี่น้องเจ้าจังหวัดสงขลาครับ แต่วันนี้ต่างคนต่างทำ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องมาจับเข้าคุยกัน นะครับ ทางหลวงชนบทจะตัดต้นเส้นไหน อบจจะมาเชื่อมเส้นไหนเพื่อให้มันโยงกันได้ต่างจังหวัดนะครับ ชลประทาน อีคุดหลอกกล้องคนเดียวครับ แกปัญหาน้ำท่วม ก็ต้องมาอยู่ในวงเดียวของเรา สำหรับพี่น้องคลองหอยโข่งครับ พี่น้องมีศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด สมัยผมเป็นนายกอบจสมัยนั้นว่าประมาณผมมีน้อยครับ แต่ผมก็พยายามอุดหนุนมาให้กับศูนย์เพาะพันธุ์ สัตว์น้ำจืด กาซามาติเพาะเพาะพันธุ์ปลากุ้งแจกจ่ายให้พี่น้องที่ต้องการเอาไปเลี้ยงฟรี แต่มาวันนี้ครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าไม่มีอบจอุดหนุนกับ เขาไม่มีทุนเขาก็ต้องขายพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ต่อไปนี้ครับ ทีมหลักสงขลาประกาศว่า พี่น้องทางจังหวัดถ้าต้องการเลี้ยงปลาครับ พี่น้องไม่ต้องซื้อแล้ว ต้องบริการพี่น้องฟรีครับ โดยอบจเข้ามาอุดหนุนตรงนี้ครับ นอกจากให้พี่น้องประชาชนไปเลี้ยงเป็นการส่วนตัวแล้ว ก็มีหน้าที่ต้องผลิตลงสู่แม่น้ำลำคลอง เพื่อให้ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวไว้ได้ นั่นคือสามบวกหนึ่งประสาน ในการพัฒนาจังหวัด เราสามารถเดินไปได้อย่างเต็มรูปแบบพี่น้องครับ